โอ้เดี๋ยวฟักยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง RDC นะฮะ ทุกคนเห็นอะไรไหม พีก็ซุนใหม่ทุกคน วอลอะคาเดมี่ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเลย ตอนนี้เราก็มีบัตรสุ่มอยู่4ใบนะ ถ้าได้1วันเราก็จะเล่น <laughs> ถ้าไม่ได้ก็ประมาณนั้น ไปกันเลย จะได้หรือเปล่า1วัน ขอแค่1วันอ่ะ มันไม่โหดสักเท่าไหร่ไม่อย่างนั้นนะ ขอ1วันเถอะ เฮ้อเกิน ปั๊บ1วัน <laughs> ไปไรทุกคนเดียว ไม่ออกเฉย เดี๋ยวก็มีชุดนี้นะ Urboy TJ เดี๋ยวเราไปเติมเพชรสุ่ม ก่อนอื่นก็ MP ก่อนนะกัน ทุกคนเดี๋ยวแป๊บ เราไปใส่โค้ดบัตรเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ใส่โค้ด skin ปืนมาสุ่มกันทุกคน ใส่ไปเรียบร้อย นี่ทุกคน คูปองแลกเปลี่ยน skin ปืน10ไปนะทุกคน เดี๋ยวไปลองสุ่มใหม่กัน กล่องอะไรวะเนี่ย เปิดก่อนแป๊บนึง มาเรามาสุ่ม10ใบถ้าไม่ได้1วันก็ไม่รู้จะพูดไงนะ <laughs> ขอแค่1วันทุกคน เอากองทอง เฮ้ย ยังไง มาเอาเป้า1วันก็พอ เอา1วันมานะคน24ชั่วโมง โอ้2วันเลยเหรอ ไอ้คนอย่างน้อยเรา <laughs> ก็ไล่มาเล่นแล้ว2วัน เดี๋ยวเราไปสุ่มUrboy TJ กัน จะได้ไปทำคลิปหรือเปล่าวันนี้ก็มีงบอยู่ แค่500นะ เดี๋ยวเติมเพชรแป๊บนึง 500เพชรจะไล่เป้า ถ้าไม่ได้ก็เป็นคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้น่าจะไม่ได้ละ เดี๋ยวแป๊บนึง เรียบร้อย ตอนนี้เพชรก็ลิงมาเรียบร้อยนะ ใครวะนะบุโน่ CVC เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะมาสุ่มยูบอยกันเลย เขาบอกว่านี่สุ่มโซ่กระเป๋าลองดู ปุ๊บ สุ่มไป1ครั้ง แวนได้อยู่นะ ครั้งที่2 โอ้ เอามาทำไมมันนะ ครั้งที่3 โอ้ ไม่เป็นลี ครั้งที่4 โอ้ เกิดเจ็ด เกิดเจ็ด อ้าว ทำไมเพชรไม่ลด ฮัลโหล ยังไง เดี๋ยว เอ้า โอ้ อะไรมาแล้วทุกคน หมดแค่นิดหน่อย เดี๋ยวไปทีเจ ก็มาวะ เดี๋ยวเราไปเปิดใส่ชุดกันเลย เท่จัดเท่กว่านี้มีเป้าตามจริง โอ้ทุกคนเป็นไง งั้นเราไปเข้าเกมเล่นกันเลยทุกคนมาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะ
ตอนนี้เราก็
ชุดในเกมก็น่าจะสวยอยู่นะแล้วก็ปืนนี้ก็ ได้อยู่ เท่อยู่เท่อยู่ ดูชุด Urboy TJ นี่เหมือนอันนั้นเลยนะชุด ลองกีโฮเต้โลฟามิโก้อะ ลอฟฟี่อะในหนังเรื่องวันฟีถ้าใครเคยรู้น่าจะดูนะ เหมือนมากเลย ถ้าคนใครไม่รู้ก็เดี๋ยวแปะรูปให้รู้ <laughs> เหมือนมากจริงๆอ่ะ เท่อยู่เท่อยู่ หมดไปหลายเพชรอยู่นั่นเนี่ยประมาณ300กว่าเพชรแต่ถือว่าไล่ง่ายอยู่ ส่วน MP ก็ไม่ P90 นี่ไม่อยากได้ถาวรนะถือดูแล้วมันไม่น่าโหดสักเท่าไหร่ มีถาวรแล้วไปเดี๋ยวเราไปเข้าดูในเกมกันว่า เราจะโหดแค่ไหนเล่น MP บอกนี้ นะก่อนจะไปรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลงกันเลย เดี๋ยวแป๊บนึงถึงปะนะ น่าจะถึงนะ ป้าย โอ้โห คนลงเยอะอยู่นั่นเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเราน่าจะไม่ตายนะหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น <laughs> หวังว่าเราจะไม่ตายนะ ลองฆ่าที่ฆ่าสักตีหนึ่งไล่ก็พอแล้วลงมาลองเล่นเฉยๆน่าจะเป็นเล่นในโหมดฟรีสไตล์เพราะว่าตอนนี้ก็กี่โมงวะ ตอนนี้ก็จะตี 2แล้วนะเหลืออีกแป๊บนั้นนึง อีกน้อยนึง เหมือนเราเห็นปืนอะไรนะโอ้โหปืนโปรด M14 ทุกคนM14 M14 เกาะ3เดี๋ยวนะ หัวหนึ่ง เดี๋ยวเรามาหา P90 นี่กัน บอกเลยถ้าตายเนี่ยเราจะไปเล่นพีสไตล์แล้วนะ <laughs> แค่มาเล่นเฉยๆไม่ได้เล่นโหดอะไรแบบนั้นนะแค่มารีวิวของเฉยๆมาเล่นอะไรตุ้มๆตามๆมันอ่ะเอ้ยพอ M14 นี่มันเยอะจัง เราแค่มารีวิวซื้อเฉยๆนะเราไม่ได้มาโชว์โหดโชว์อะไร ถ้าตายก็เล่นใหม่ มีเขาลงไปแต่นี้ มันเราจะไม่เห็น MP40 นะถ้าเห็น MP40 ก็จะรีวิวตรงนี้แหละถ้าไม่เห็นก็ ไปเล่นฟรีสไตล์ละกัน คนไปไหนหมดว่า อุ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง อยู่ข้างบนวันนี้ เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวมันก็ลงมาละ อุ้ย ต้องบอกไปเลยนะว่าเราไม่ได้โหดอะไรมากมายจะเล่น แทบนี้ก็ไม่ไหว อุ้ยอะไร อะไรวัดเป้า โอ้โหมันไม่ยอมลงอ่ะ เปลี่ยนปืนเสยโอ้ เห็นแล้วทุกคน
เราก็ถอยกันนะ โอ้กดเปลี่ยนปืนเฉยไม่ได้เล่น M14 เลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราจะมาตายตรงนี้ไม่ได้นะ เหมือนมันจะยิงกับที่อื่นปะนะเดี๋ยวเรากลับไปเอา M14 ใหม่ <laughs> ไม่น่ากดเปลี่ยนปืนผิดเลยโอ้ เราทราบเล่น M14
เราค่อยยิงกันไปนะมันไม่เกี่ยวกับเราสักเท่าไหร่ โอเคเราได้ M14 แล้วเกี่ยวแล้วมีเรื่องแล้ว ต้องมีเรื่องแล้วนะทีนี้ มีเรื่องกับเราแน่นอน ตายหมดกันยัง ตายหมดกันยัง เราวิ่งมาแบบโง่ๆนะทุกคนถึงเราจะไม่มีไอบอลก็เถอะ แต่อีกหนึ่ง ทำไมไอ้พวกนี้มันไม่น็อกเลยว่าตีนไปไหนหมด ตีแตกหมดแล้วล่ะ เฮ้ยทุกคนมีรถ อุ้ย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  พี่จะมายุ่งเรื่องนี้ พี่จะมายุ่งเรื่องไหน ก็หัวแตกอะทุกคนดูเหมือนเราจะคมขึ้นนิดหน่อยนะหรือเปล่าอะ หรือคิดไปเองหรือยังไง อุ๊ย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  คิดไปเองหรือเปล่าหรือยังไง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เก็บไว้แป๊บ โอ้ของมันเต็มอะ อยากไล่ไอบอลแต่ของเต็มอะ เดี๋ยวเอาไปเก็บไอบอล โอเค โอ้ยตกใจนะ อุ้ยติด ว่าไงว่าไงน้อง โอ้โหอยู่ไหนวะ อีขอบใจน้อง เหมือนล่นเหมือนล่น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาเปล่ายังไง เฮ้ย อ้อมอ้อมสองตัวสองตัว แป๊บนึงนะ โอ้ยลน ลนลานเป็นลนลานเพื่อนตาย ลนลานจัดเพื่อนตายลนลานจัดเพื่อนตายฮัลโหล เดี๋ยวเราเข้าหาไอ้บอลแป๊บนะ
มีว่าตรงนี้สองลูกแล้วข้างหน้าดูเหมือนจะมีรถนะจำได้อยู่มีรถ เดี๋ยวรถเข้าวงกันเลย <laughs> รถติด รถติดจังนี้รถติด โอ้โหเกมนี้ดูเหมือนจะหา MP40 ไม่เจอนะแล้วก็บงก็ไกลเกินเอ๊ะช่างมันแล้วกันน่าจะถึงอยู่นะ ปั๊มยาก่อนไหมปั๊มยาโล่งๆนี่แหละ ถ้ามีใครยิงก็แค่นี้แหละ8 คิวแล้วก็ <laughs> เฮ้ยข้างหน้ามีคนด้วย เกมนี้จะไม่อะไรมากนะได้แค่8 คิวก็พอละที่เท่าไหร่ก็เอา จะนอนแล้วเนี่ยไม่ไหวเลยไม่เจอคนอะ
โอ้ย เออตายวงอ่ะ <laughs> เออจบแล้ว โอ้ทำไมมารู้ตรงนี้วะ โอ้ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะทุกคน <laughs> โอ้ตายวงไม่ไหวเลย แค่นี้กันบ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.